ใครก็เตือนว่าไม่คุ้ม กับสิ่งที่ฉันทิ้งไป เพื่อสิ่ง ที่ฉันยังไม่ได้มา ใครก็เตือนอย่ารีบร้อน จะเสี่ยงทำไม นะ แต่มันก็ยังจะล้ำไปหมดทั้งใจ ฉันอุตส่าห์ไม่รัก เขาเพื่อที่จะรักเธอ ยอมทุ่มเทหมดแล้วให้เธอ แล้วเธอก็ทิ้งไป เสียเขาแล้วยังต้องเสียใจ เธอสอนฉันให้เข้า ใจ การ ลงทุนเสี่ยงเหลือเกิน